อ่าก็มาดูอีกตัวนะครับที่เป็นคุณศัพท์ที่ไม่เป็นไปตามกฎนะฮะ ให้สังเกตตามนี้เลยนะกันนะครับก็คือด้านซ้ายเนี่ยคือเป็นไปตามกฎใช่ไหมครับส่วนด้านขวาเนี่ยไอตัวนี้แหละครับที่เป็นตัวแสบนะฮะ ดูตรงนี้ก่อนนะครับ สองตัวนี้มีอะไรเหมือนกันครับ เห็นไหมครับที่ผมดอกจันไว้คือลงท้ายคือก่อนหน้าตัวลงท้ายสองตัวเนี่ยจะเป็นตัว n ก็คือตัวนอนหนูของภาษารัสเซียเหมือนกันทั้งคู่เห็นไหมครับ ทีนี้มาดูตรงนี้นะครับ จำได้ไหมครับที่ผมเคยบอกไว้ สระเสียง สระหกตัวของภาษารัสเซียเนี่ยมีเสียงเบาอยู่ตัวเดียวคือสระอีเห็นไหมครับสระอือเป็นเสียงหนักส่วนสระอีเป็นเสียงเบา และ สระกึ่งพยัญชนะทั้งสี่ตัวคือยา เกียโยยูก็เป็นเสียงเบาด้วยนะฮะ นี่ครับเป็นสำคัญก็คือตัวนี้มันลงมันเป็น เสียงแอนนอหนูที่ลงท้ายด้วยสระเสียงหนักแต่ตัวนี้เป็น เสียงแอนนอหนูที่ลงท้ายด้วยไอ้ที่อยู่หน้าสระเสียงเบานะฮะมันต่างกับตรงนี้อันนี้คือจุดสำคัญ ไอเสียงหนักเนี่ยไม่มีปัญหาเปลี่ยนตามปกติเปียบเลย แต่ตัวที่ลงเสียงเบาเนี่ยครับที่มีปัญหา ในเมื่อมันเป็นเสียงเบาปุ๊บ เมื่อจะเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นเบาด้วยนะครับนี่เฉพาะเฉพาะที่มันเป็นลงท้ายด้วย แอนนะครับที่เป็นนอหนูนะครับเท่านั้นนะครับ อันนี้มันเป็นเสียงเบาเพราะนั้นต้องเปลี่ยนด้วยเพราะนี่มันอันเนี้ยถ้าผันตามปกติคือมันจะได้ลักษณะนี้ ซึ่งยังไม่ถูกต้องนะครับ เพราะ R เป็นสระเสียงหนัก O เป็นสระเสียงหนักอันนี้มันเริ่มจากเสียงเบาเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้อง เปลี่ยนตรงนี้ให้กลายเป็น ยาด้วยเห็นไหมครับเช่นกันครับตัวนี้ O ก็ต้องเปลี่ยนให้เป็น เยียด้วย เห็นไหมฮะ คือไม่ต้องกังวลนะครับไอ้ที่มีปัญหาอย่างเงี้ยมีไม่กี่ตัวนะฮะ คือมีน้อยมากๆนะครับที่มาลงท้ายด้วย n และลงท้ายด้วยสระเสียงเบาอย่างนี้เพราะฉะนั้นก็จำจำไว้แค่นี้ก็พอครับหลักของมัน นะฮะก็ จบเรื่องคุณคำคุณศัพท์เท่านี้แหละครับ อ่าเรื่องต่อไปที่เราจะเรียนกันวันนี้นะครับก็คือ อ่าสรรพนามแสดงความชี้เฉพาะเจาะจงนะฮะ Указательное местоимение นะครับไอ้ местоимение เนี่ยแปลว่าสรรพนามนะฮะส่วน указательное แปลว่าชี้เฉพาะเพราะนั้นก็เลยแปลว่าสรรพนามแสดงความชี้เฉพาะเจาะจงนะฮะ อ่าก็จะมีดังนี้นะครับ คือภาษาอังกฤษจะมีอะไรครับ this แปลว่านี้ that ที่แปลว่านั้นถูกไหมครับภาษารัสเซียก็มีเช่นกันนะครับดูฝั่งซ้ายก่อนนะครับ ซ้ายสุด เพราะฉะนั้นให้ตรงนี้ให้ปิดไปก่อนนะครับ อันนี้ก็คือ this ของภาษารัสเซียนั่นเอง อันนี้อ่านว่า это นะครับ อ่านให้ถูกนะครับ это เพราะว่าอุดาเนียอยู่ที่พยางค์หน้า o ตัวนี้เราต้องออกเป็นสระ r นะครับ это это แอ อันนี้ эта เหมือนกัน นี่ก็ эти เห็นไหมครับ ตัวนี้ออกเสียงเหมือนกันเลยนะฮะ ให้ระวังด้วย แยกแยะไม่ได้นะ ต้องแยกแยะด้วยการเขียนอย่างเดียวนะครับ แล้วก็แยกแยะด้วยคำที่มันเป็นนำหน้านะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้อย่าเพิ่งไปดูนะครับ ดูดูตรงนี้ก่อนนะครับ ก็จะตรงนี้แล้วตรงนี้ไม่มีปัญหาครับ อ่า ฮะ этот студент ก็แปลว่านักเรียน นักศึกษาคนนี้ นักศึกษาชายด้วยนะครับ эта студентка นักศึกษาหญิงคนนี้นะฮะ ก็คือทำให้ตรงเพศกันเห็นไหมครับ это письмо เห็นไหมครับ ถึงแม้เสียงจะฟังไม่ออกนะครับ แต่ว่ามันเป็นนำไปนำคำหน้าคำนามเพศกลาง ก็เลยไม่มีปัญหา ก็เลยเป็น это письмо ก็คือจดหมายนี้ฉบับนี้ ส่วนนี้คือ эти студенты นักศึกษาหลายคนเหล่านี้ เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยครับ อ่ะ คราวนี้เรารู้จัก this แล้ว เราก็มาดู that กัน that ของภาษารัสเซียใช้คำว่า тот นำหน้าคำนามเพศชาย ตา โต นะครับ เพราะว่ามันมีพยางค์เดียวจำได้ไหมครับ มีพยางค์เดียวถือว่ามีอุดาเรเนีย เพราะฉะนั้น O ก็เลยต้องออก ตัว O ก็เลยต้องออกเป็นเสียง O เหมือนเดิม тот ตา โต เชียนะฮะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัว e แล้วนะครับ ให้ระวังจุดนี้ไว้นะฮะ Тот студент, та студентка, то письмо, те студенты นะครับ ก็ไม่ยากนะครับฮะเรื่องนี้ง่ายๆครับแค่นี้แหละครับ อ่าครับ เราเรียนไปสองเรื่องนะครับ คือคำคุณศัพท์ ซึ่งไปขยายคำนามนะครับ แล้วก็คำสรรพนามที่เฉพาะที่ไปขยายคำนามเช่นกัน ฉะนั้นเราเลยสรุปได้ว่าคำประเภทใดก็ตามนะครับ ที่ไปขยายคำนาม ก็ต้องเปลี่ยนเพศและพจน์ และการลกด้วยตามคำนามนั้นนะการลกเรายังไม่เรียนนะครับ เอาเฉพาะแค่เพศและพจน์ก่อนนะครับ เช่นกันกับคำต่อไปนี้นะครับ ที่ในเมื่อมันไปขยายคำนาม ฉะนั้นมันเลยต้องเปลี่ยนเพศและพจน์ตามคำนามที่มันไปขยาย นั่นก็คือ Притяжательное местоимение ก็คือคำสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของนะครับ ตัวนี้แปลว่าสรรพนาม อันนี้แปลว่า อันนี้แปลว่าเป็นเจ้าของนะครับ ก็คือเป็นสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของ ถ้าภาษาอังกฤษ ก็คือคำว่า my ถูกไหมครับที่แปลว่าของฉัน ภาษารัสเซียก็มีเช่นกันก็คือคำว่า мой แต่ мой เนี่ยขยายคำ คำนามเพศชายเท่านั้นนะครับก็ดูตามนี้เลยกันนะครับป้าป้าพ่อเพราะนั้นเป็นเพศชายถึงแม้จะลงท้ายด้วย r ก็ตามนะครับ ฮะมาม่าเป็นเพศหญิงเพราะแปลว่าแม่นะ เมียสตาเห็นไหมครับลงท้ายด้วย o เป็นเพศกลางแปลว่าที่นั่ง ลาดีเจลีเห็นไหมครับลงท้ายด้วย e นะครับเป็นพหูพจน์แปลว่าพ่อและแม่หรือผู้ปกครอง นะฮะ อ่ะ เมื่อ мой เราต้องเริ่มที่เพศชายทุกครั้งนะครับ мой แปลว่าของฉัน мой папа ก็เลยแปลว่าพ่อของฉันเห็นไหมครับเปลี่ยนเพศ พจน์ตามคำนามที่มันไปขยาย นะนี่เป็นเพศชายนะครับถึงแม้จะลงท้ายด้วย r เพราะมันแปลว่าพ่อนะฮะ เหมือนกันครับมายามามาก็คือแม่ของฉัน นะ มาโยเมียสตาก็แปลว่าที่นั่งของฉัน มายีราดีเจลีก็แปลว่าพ่อแม่ของฉัน นะฮะซึ่งเป็นพหูพจน์พหูพจน์ก็ต้องเปลี่ยนรูปให้เป็นพหูพจน์ อ่ะของฉันเนี่ยฉันนี่เป็นบุรุษที่ หนึ่งนะครับ บุรุษที่สองคืออะไรครับก็คือเธอ เธอคือคนบุรุษที่หนึ่งนี่คนพูดส่วนเธอเนี่ยคนฟังคนที่ฟังฉันพูดก็คือเธอ ง่ายๆครับ ก็แค่เปลี่ยนตัวนี้เองครับ ให้เป็น นะฮะอันนี้อ่านว่าทโวยนะครับสระสองไอพยัญชนะสองตัวติดกันนี่ไม่ถือว่าเป็น ไม่ถือว่าเป็นพยางค์นะครับก็คือให้อย่าลืมนะครับการนับพยางค์ให้นับที่สระมันไม่เมื่อเมื่อมันมีในเมื่อมันมีสระแค่ตัวเดียวเพราะฉะนั้น มันก็มีแค่พยางค์เดียวตัวนี้เลยอ่านว่าทโวยถึงแม้ไม่ใส่อุดาเรเนียก็ก็ ถือว่าโอตัวนี้ มีอุดาเรเนียอยู่เพราะนั้นต้องออกเป็นเสียงโออ่านว่าทโวยนะครับ อ่า ทวายะ ทวาโยอ่าตัวนี้ลืมบอกไปนะครับตัวโย ถือว่ามีอุดาเรเนียอยู่ข้างบนเพราะฉะนั้นคำไหนก็ดาก็ตามที่มีตัวโยอยู่ไม่ต้องมีไม่ไม่ต้องมีอุดาเรเนียอยู่แล้ว เพราะตัวโยเนี่ยถือว่าลงเสียงหนักไปแล้ว นะฮะ ทวา อีนะฮะ อ่ะ ทวายีปาปะก็คือพ่อของเธอ ทวายามามา แม่ของเธอ ทวายโยเมสตา ที่นั่งของเธอ ทวายีราดาลาดิเจลี ก็ พ่อแม่ของเธอเห็นไหมครับ ไม่ยากเลยนะครับอ่ะ เรามีบุรุษที่หนึ่งแล้วบุรุษที่หนึ่งที่เป็นเอกพจน์คือฉัน เรามีบุรุษที่สองแล้วบุรุษที่สองที่เป็นเอกพจน์คือเธอเรามาดู บุรุษที่หนึ่งพหูพจน์กันบ้างครับก็คือพวกเรานะฮะ ที่ยังไม่พูดถึงบุรุษที่สามเพราะว่าบุรุษที่สามนี่ง่ายมากนะครับง่ายยังไงเดี๋ยวก็เดี๋ยวค่อยบอกกันต่อไปเราเอาที่ยากก่อน นะฮะ ถ้าเป็นของ ของพวกเรานะครับเราจะใช้คำว่า наш นะฮะแปลว่าพ่อของพวกเรา ทายสิครับตัวนี้ต้องเป็นอะไรครับ ฮะ ก็น่าจะเป็น R นะครับเพราะเป็นเพศหญิงถูกไหมครับก็เป็น นาชามามาก็คือแม่ของพวกเรา ก็คือแม่เนี่ยมีคนเดียวแต่พวกเราหลายคนนะครับ แล้วก็ ทายสิครับอันนี้เป็นเพศกลางเพราะนั้นคำลงท้ายตัวนี้ก็ต้องเป็นเยียนะครับแสดงความเป็นเพศกลาง ก็เป็น นาเช นาเชเมสตาก็คือที่นั่งของพวกเราสุดท้ายก็คือ นาชีนะครับถูกไหมครับเพราะว่าลงท้ายด้วย e เป็นพหูพจน์เพราะนั้นก็เลยต้องเป็นพหูพจน์เหมือนกันคือนาชี นะฮะ พ่อของพวกเรา แม่ของพวกเรา ที่นั่งของพวกเราพ่อแม่ของพวกเรานะฮะ อ่ะอันนี้เป็นบุรุษที่หนึ่งพหูพจน์ก็คือพวกพวกเราของพวกเรามาดู บุรุษที่สองพหูพจน์กันบ้างนะครับ นะฮะก็แค่เปลี่ยนตรงนี้เองเท่านั้นเองครับ เห็นไหมครับ บุรุษที่หนึ่งเอกพจน์กับบุรุษที่สองเอกพจน์คือของฉันและของเธอก็มีรูปร่างใกล้เคียงกันเห็นไหมครับ แค่เปลี่ยนแค่ตัวหน้าเช่นกันครับบุรุษที่หนึ่งพหูพจน์กับบุรุษที่สองพหูพจน์ก็มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกันครับเห็นไหมครับเปลี่ยนเปลี่ยนแค่ตัวหน้าเองใช่ไหมครับไม่ใช่ลองย้อนกลับไปดูนะครับ Ваш папа ก็คือพ่อของพวกคุณ Ваша мама ก็แปลว่าแม่ของพวกคุณ Ваше место ก็คือที่นั่งของพวกคุณ Ваши родители ก็แปลว่าพ่อแม่ของพวกคุณ เห็นไหมครับตัวนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้นอกจากจะเป็นพหูพจน์แล้วที่แปลว่าพวกคุณแล้วยัง เป็น บุรุษที่สองเอกพจน์ได้ด้วยเป็นการให้เกียรติก็คือมันแปลว่าคุณเห็นไหมครับมีความเป็น ความเป็นสุภาพ กว่ากว่ากว่าเธอนะฮะ เพราะนั้นมันแปลได้อย่างหนึ่งก็แปลว่าพ่อของคุณแม่ของคุณที่นั่งของคุณพ่อแม่ของคุณ นะฮะเป็นได้ทั้งเอกพจน์และพหูพจน์ครับนี่คือตัวนี้ตัวพิเศษนะครับดอกจันไว้เลย พิเศษนะครับเป็นได้ทั้งเอกพจน์และพหูพจน์ มีความหมายเป็นเชิงสุภาพ นะฮะ อ่ะ คราวนี้มาดูตัวง่ายแล้วที่ผมได้บอกไว้ก็คือบุรุษที่สามบุรุษบุรุษที่สามนั้นง่ายยังไงดูอย่างนี้เลยนะครับเห็นภาพปุ๊บจะรู้เลยว่าทำไมมันถึงง่ายง่ายนะครับ ฮะ รู้ยังครับว่าทำไมมันถึงง่ายครับ ยีโวแปลว่าเขาแปลว่าของเขานะครับพ่อของเขาแม่ของเขาที่นั่งของเขาพ่อแม่ของเขาเห็นไหมครับยีโวนะครับบางคนอ่านอ้าวทำไมไม่อ่านว่ายีโกนะฮะ คือพูดยีโกเร็วๆนะครับหลายๆรอบจะรู้สึกว่ายีโกเนี่ยมันออกเสียงยากนะครับคนรัสเซียก็เลยเปลี่ยนเฉพาะเฉพาะตัวนี้เท่านั้นนะครับ เมื่อตัวแกเนี่ยไปอยู่ อยู่ในรูปนี้เท่านั้นนะครับถึงถึงอ่านเป็นวอแหวนคือยีโว วอแหวนนะครับยีโวนะฮะ แล้วมันก็ไปมีอิทธิพลต่อ การลบต่างๆที่ผ่านตามมันด้วย ซึ่งจะบอกในอนาคตแต่พูดไว้ก่อนให้รู้จักไว้ตัวนี้อ่านว่ายีโวนะครับ ฮะ บุตรที่สามที่เป็นผู้ชายหรือเป็นเพศกลางเพศกลางผู้ชายผู้ชายกับเพศกลางเนี่ยคือมันไปตามกันตลอดเห็นไหมครับตัวนี้ นะ เพราะฉะนั้นบริษัทไม่ยากนะครับอ่ะมีของเขาแล้วก็ต้องมีของเขาผู้หญิงเมื่อกี้เขานี่เขาผู้ชายเขาผู้หญิงหรือเธอหรือหล่อนนั่นเองนะครับของหล่อนก็จะใช้คำว่า ยีโยฮะ เหมือนกันเลยครับก็คือ ง่ายๆแล้วเปลี่ยนเหมือนกันเลยนี่คือบุรุษสามหล่อน พ่อของหล่อนแม่ของหล่อนที่หน้าของหล่อนพ่อแม่ของหล่อนเห็นไหมครับไม่ยากเลยนะครับมาดูตัวสุดท้ายกันดีกว่าครับ นะฮะก็คือของเขาทั้งหลายนั่นเองนะฮะอีก อ่านดีๆนะครับ อีก ให้ออกมีมีคอควายด้วยมี มีขาเสลดนิดหน่อย อีกปาปาอีกมามาก็คือพ่อของพวกเขาแม่ของพวกเขาที่นั่งของพวกเขาแล้วก็พ่อแม่ของพวกเขา เท่านี้แหละครับ อ่าไม่ยากเลยใช่ไหมครับ อ่าก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่มันไปขยายคำนามเราต้องเปลี่ยนเพศและพจน์ตามคำนามนั่นก็คือตัวเลขแต่อย่าเพิ่งเรียนตอนนี้ไม่งั้นเดี๋ยวจะบ้าตายซะก่อนนะครับ อะไรครับก็คือเธอ เธอคือคนบุรุษที่หนึ่งนี่คนพูดส่วนเธอเนี่ยคนฟังคนที่ฟังฉันพูดก็คือเธอ ง่ายๆครับ ก็แค่เปลี่ยนตัวนี้เองครับ ให้เป็น นะฮะอันนี้อ่านว่าทโวยนะครับสระสองไอพยัญชนะสองตัวติดกันนี่ไม่ถือว่าเป็น ไม่ถือว่าเป็นพยางค์นะครับก็คือให้อย่าลืมนะครับการนับพยางค์ให้นับที่สระมันไม่เมื่อเมื่อมันมีในเมื่อมันมีสระแค่ตัวเดียวเพราะฉะนั้น มันก็มีแค่พยางค์เดียวตัวนี้เลยอ่านว่าทโวยถึงแม้ไม่ใส่อุดาเรเนียก็ก็ ถือว่าโอตัวนี้ มีอุดาเรเนียอยู่เพราะนั้นต้องออกเป็นเสียงโออ่านว่าทโวยนะครับ อ่า ทวายา ทวาโยอ่าตัวนี้ลืมบอกไปนะครับตัวโย ถือว่ามีอุดาเรเนียอยู่ข้างบนเพราะฉะนั้นคำไหนก็ดาก็ตามที่มีตัวโยอยู่ไม่ต้องมีไม่ไม่ต้องมีอุดาเรเนียอยู่แล้ว เพราะตัวโยเนี่ยถือว่าลงเสียงหนักไปแล้ว นะฮะ ทวา อีนะฮะ อ่า ทวายีปาปะก็คือพ่อของเธอทวายามามา แม่ของเธอทวายโยเมสตา ที่นั่งของเธอทวายีราดาลาดิเจลี ก็ พ่อแม่ของเธอเห็นไหมครับ ไม่ยากเลยนะครับอ่ะ เรามีบุรุษที่หนึ่งแล้วบุรุษที่หนึ่งที่เป็นเอกพจน์คือฉัน เรามีบุรุษที่สองแล้วบุรุษที่สองที่เป็นเอกพจน์คือเธอเรามาดู บุรุษที่หนึ่งพหูพจน์กันบ้างครับก็คือพวกเรานะฮะ ที่ยังไม่พูดถึงบุรุษที่สามเพราะว่าบุรุษที่สามนี่ง่ายมากนะครับง่ายยังไงเดี๋ยวก็เดี๋ยวค่อยบอกกันต่อไปเราเอาที่ยากก่อน นะฮะ ถ้าเป็นของ ของพวกเรานะครับเราจะใช้คำว่า nash นะฮะแปลว่าพ่อของพวกเรา ทายสิครับ ตัวนี้ต้องเป็นอะไรครับ ฮะ ก็น่าจะเป็น R นะครับ เพราะเป็นเพศหญิงถูกไหมครับ ก็เป็น นาชา ไปสองเรื่องนะครับ คือคำคุณศัพท์ ซึ่งไปขยายคำนามนะครับ แล้วก็คำสรรพนาม ที่เฉพาะ ที่ไปขยายคำนามเช่นกัน ฉะนั้นเราเลยสรุปได้ว่าคำประเภทใดก็ตามนะครับ ที่ไปขยายคำนาม ก็ต้องเปลี่ยนเพศและพจน์ และการลบด้วยตามคำนามนั้น นะการลบเรายังไม่เรียนนะครับ เอาเฉพาะแค่เพศและพจน์ก่อนนะครับ เช่นกันกับคำต่อไปนี้นะครับ ที่ ในเมื่อมันไปขยายคำนาม ฉะนั้นมันเลยต้องเปลี่ยนเพศและพจน์ตามคำนามที่มันไปขยาย นั่นก็คือ ปริปริติชาจินาเยเมสตาอิเมเนีย ก็คือคำสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของ นะครับ ตัวนี้แปลว่าสรรพนาม อันนี้แปลว่า อันนี้แปลว่าเป็นเจ้าของนะครับ ก็คือเป็นสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของ ถ้าภาษาอังกฤษ ก็คือคำว่า my ถูกไหมครับ ที่แปลว่าของฉัน ภาษารัสเซียก็มีเช่นกัน ก็คือคำว่า มวย แต่มวยเนี่ยขยายคำ คำนามเพศชายเท่านั้นนะครับ ก็ดูตามนี้เลยกันนะครับ ป้าป้า พ่อ เพราะนั้นเป็นเพศชาย ถึงแม้จะลงท้ายด้วย R ก็ตามนะครับ ฮะ มาม่าเป็นเพศหญิง เพราะแปลว่าแม่นะ เมียสตาเห็นไหมครับ ลงท้ายด้วย โอ เป็นเพศกลาง แปลว่าที่นั่ง ลาดี้เจลีเห็นไหมครับ ลงท้ายด้วย e นะครับ เป็นพหูพจน์ แปลว่าพ่อและแม่ หรือผู้ปกครอง นะฮะ อ่ะ เมื่อ мой เราต้องเริ่มที่เพศชายทุกครั้งนะครับ мой แปลว่าของฉัน мой папа ก็เลยแปลว่าพ่อของฉัน เห็นไหมครับ เปลี่ยนเพศ พจน์ตามคำนามที่มันไปขยาย นะนี่เป็นเพศชายนะครับ ถึงแม้จะลงท้ายด้วย r เพราะมันแปลว่าพ่อนะฮะ เหมือนกันครับ มายามามาก็คือแม่ของฉัน นะ มาโยเมียสตาก็แปลว่าที่นั่งของฉัน มายีราดีเจลีก็แปลว่าพ่อแม่ของฉัน นะฮะซึ่งเป็นพหูพจน์พหูพจน์ก็ต้องเปลี่ยนรูปให้เป็นพหูพจน์ อ่ะของฉันเนี่ยฉันนี่เป็นบุรุษที่ หนึ่งนะครับ บุรุษที่สองคือนะฮะ อูกาซาจินาเย เมสตาอิมิเนียนะครับไอเมสตาอิเมเนียเนี่ยแปลว่าสรรพนามนะฮะส่วนอูกาซาจินาเยแปลว่าชี้เฉพาะเพราะนั้นก็เลยแปลว่าสรรพนามแสดงความชี้เฉพาะเจาะจง นะฮะ อ่าก็จะมีดังนี้นะครับ คือภาษาอังกฤษจะมีอะไรครับ this แปลว่านี้ that ที่แปลว่านั้นถูกไหมครับภาษารัสเซียก็มีเช่นกันนะครับดูฝั่งซ้ายก่อนนะครับ ซ้ายสุด เพราะฉะนั้นให้ตรงนี้ให้ปิดไปก่อนนะครับ อันนี้ก็คือ this ของภาษารัสเซียนั่นเอง อันนี้อ่านว่า это นะครับ อ่านให้ถูกนะครับ это เพราะว่าอุดาเนียอยู่ที่พยางค์หน้า o ตัวนี้เลยต้องออกเป็นสระ r นะครับ это это แอ อันนี้ эта เหมือนกัน นี่ก็ эти เห็นไหมครับ ตัวนี้ออกเสียงเหมือนกันเลยนะฮะ ให้ระวังด้วย แยกแยะไม่ได้นะ ต้องแยกแยะด้วยการเขียนอย่างเดียวนะครับ แล้วก็แยกแยะด้วยคำที่มันเป็นนำหน้านะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้อย่าเพิ่งไปดูนะครับ ดูดูตรงนี้ก่อนนะครับ ก็จะตรงนี้แล้วตรงนี้ไม่มีปัญหาครับ อ่า ฮะ этот студент ก็แปลว่านักเรียน นักศึกษาคนนี้ นักศึกษาชายด้วยนะครับ эта студентка นักศึกษาหญิงคนนี้นะฮะ ก็คือทำให้ตรงเพศกันเห็นไหมครับ это письмо เห็นไหมครับ ถึงแม้เสียงจะฟังไม่ออกนะครับ แต่ว่ามันเป็นนำไปนำคำหน้าคำนามเพศกลาง ก็เลยไม่มีปัญหา ก็เลยเป็น это письмо ก็คือจดหมายนี้ฉบับนี้ ส่วนนี้คือ эти студенты นักศึกษาหลายคนเหล่านี้ เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยครับ อ่ะ คราวนี้เรารู้จัก this แล้ว เราก็มาดู that กัน that ของภาษารัสเซียใช้คำว่า тот นำหน้าคำนามเพศชาย ตา โต นะครับ เพราะว่ามันมีพยางค์เดียวจำได้ไหมครับ มีพยางค์เดียวถือว่ามีอุดาเรเนีย เพราะฉะนั้น O ก็เลยต้องออก ตัว O ก็เลยต้องออกเป็นเสียง O เหมือนเดิม โตด ตา โต เชีย นะฮะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัว E แล้วนะครับ ให้ระวังจุดนี้ไว้นะฮะ Тот студент, та студентка, то письмо, те студенты นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ฮะ เรื่องนี้ง่ายๆครับ แค่นี้แหละครับ อ่า ครับ เราเรียน อ่า ก็มาดูอีกตัวนะครับ ที่เป็นคุณศัพท์ที่ไม่เป็นไปตามกฎนะฮะ ให้สังเกตตามนี้เลยนะกันนะครับ ก็คือด้านซ้ายเนี่ยคือเป็นไปตามกฎใช่ไหมครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยไอตัวนี้แหละครับที่เป็นตัวแสบนะฮะ ดูนี้ก่อนนะครับ สองตัวนี้มีอะไรเหมือนกันครับ เห็นไหมครับที่ผมดอกจันไว้คือลงท้าย คือก่อนหน้าตัวลงท้ายสองตัวเนี่ยจะเป็นตัว n ก็คือตัวนอนหนูของภาษารัสเซียเหมือนกันทั้งคู่เห็นไหมครับ ทีนี้ดูตรงนี้นะครับ จำได้ไหมครับที่ผมเคยบอกไว้ อ่า สระเสียง สระหกตัวของภาษารัสเซียเนี่ยมีเสียงเบาอยู่ตัวเดียวคือสระอีเห็นไหมครับ สระอือเป็นเสียงหนัก ส่วนสระอีเป็นเสียงเบา และสระกึ่งพยัญชนะทั้งสี่ตัวคือยา เยียโยยูก็เป็นเสียงเบาด้วยนะฮะ นี่ครับประเด็นสำคัญก็คือตัวนี้มันลงมันเป็น เสียงแอนนอหนูที่ลงท้ายด้วยสระเสียงหนักแต่ตัวนี้เป็น เสียงแอนนอหนูที่ลงท้ายด้วยไอ้ที่อยู่หน้าสระเสียงเบานะฮะมันต่างกับตรงนี้อันนี้คือจุดสำคัญ ไอเสียงหนักเนี่ยไม่มีปัญหาเปลี่ยนตามปกติเปียบเลย แต่ตัวที่ลงเสียงเบาเนี่ยครับที่มีปัญหา ในเมื่อมันเป็นเสียงเบาปุ๊บ เมื่อจะเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นเบาด้วยนะครับนี่เฉพาะเฉพาะที่มันเป็นลงท้ายด้วย แอนนะครับที่เป็นนอหนูนะครับเท่านั้นนะครับ อันนี้มันเป็นเสียงเบาเพราะนั้นต้องเปลี่ยนด้วยเพราะนี่มันอันเนี้ยถ้าผันตามปกติคือมันจะได้ลักษณะนี้ ซึ่งยังไม่ถูกต้องนะครับ เพราะ R เป็นสระเสียงหนัก O เป็นสระเสียงหนักอันนี้มันเริ่มจากเสียงเบาเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้อง เปลี่ยนตรงนี้ให้กลายเป็น ยาด้วยเห็นไหมครับเช่นกันครับตัวนี้ O ก็ต้องเปลี่ยนให้เป็น เยียด้วย เห็นไหมฮะ คือไม่ต้องกังวลนะครับไอ้ที่มีปัญหาอย่างเงี้ยมีไม่กี่ตัวนะฮะ คือมีน้อยมากๆนะครับที่มาลงท้ายด้วย n และลงท้ายด้วยสระเสียงเบาอย่างนี้เพราะฉะนั้นก็จำจำไว้แค่นี้ก็พอครับหลักของมัน นะฮะก็ จบเรื่องคุณคำคุณศัพท์เท่านี้แหละครับ อ่าเรื่องต่อไปที่เราจะเรียนกันวันนี้นะครับก็คือ อ่าสรรพนามแสดงความชี้เฉพาะเจาะจงมาหมาก็คือแม่ของพวกเรา ก็คือแม่เนี่ยมีคนเดียวแต่พวกเราหลายคนนะครับ แล้วก็ ทายสิครับอันนี้เป็นเพศกลางเพราะนั้นคำลงท้ายตัวนี้ก็ต้องเป็นเยียนะครับแสดงความเป็นเพศกลาง ก็เป็น นาเช นาเชเมสตาก็คือที่นั่งของพวกเราสุดท้ายก็คือ นาชีนะครับถูกไหมครับเพราะว่าลงท้ายด้วย e เป็นพหูพจน์เพราะนั้นก็เลยต้องเป็นพหูพจน์เหมือนกันคือนาชี นะฮะ พ่อของพวกเรา แม่ของพวกเรา ที่นั่งของพวกเราพ่อแม่ของพวกเรานะฮะ อ่ะอันนี้เป็นบุรุษที่หนึ่งพหูพจน์ก็คือพวกพวกเราของพวกเรามาดู บุรุษที่สองพหูพจน์กันบ้างนะครับ นะฮะก็แค่เปลี่ยนตรงนี้เองเท่านั้นเองครับ เห็นไหมครับ บุรุษที่หนึ่งเอกพจน์กับบุรุษที่สองเอกพจน์คือของฉันและของเธอก็มีรูปร่างใกล้เคียงกันเห็นไหมครับ แค่เปลี่ยนแค่ตัวหน้าเช่นกันครับบุรุษที่หนึ่งพหูพจน์กับบุรุษที่สองพหูพจน์ก็มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกันครับเห็นไหมครับเปลี่ยนเปลี่ยนแค่ตัวหน้าเองใช่ไหมครับไม่ใช่ลองย้อนกลับไปดูนะครับ วาชปาปาก็คือพ่อของพวกคุณ วาชามามาก็แปลว่าแม่ของพวกคุณ วาเชเมียสตาก็คือที่นั่งของพวกคุณ วาชีราดิเจลีก็แปลว่าพ่อแม่ของพวกคุณ เห็นไหมครับตัวนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้นอกจากจะเป็นพหูพจน์แล้วที่แปลว่าพวกคุณแล้วยัง เป็น บุรุษที่สองเอกพจน์ได้ด้วยเป็นการให้เกียรติก็คือมันแปลว่าคุณเห็นไหมครับมีความเป็น ความเป็นสุภาพ กว่ากว่ากว่าเธอนะฮะ เพราะนั้นมันแปลได้อย่างหนึ่งก็แปลว่าพ่อของคุณแม่ของคุณที่นั่งของคุณพ่อแม่ของคุณ นะฮะเป็นได้ทั้งเอกพจน์และพหูพจน์ครับนี่คือตัวนี้ตัวพิเศษนะครับดอกจันไว้เลย พิเศษนะครับเป็นได้ทั้งเอกพจน์และพหูพจน์ มีความหมายเป็นเชิงสุภาพ นะฮะ